สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเอกวรัญญูอมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยท่านผู้ชมครับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยนะครับได้ดำเนินมาถึงตอนที่ 14 แล้ว และตอนนี้นะครับเรื่องราวทางการเมืองของไทยเราก็ยังคงเข้มข้นอยู่เหมือนเดิม หลังจากที่พลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับได้อำนาจการบริหารบ้านเมืองแล้ว นายทหารท่านนี้ก็พาบ้านเมืองเข้าสู่ยุคเผด็จการเต็มรูปแบบนะครับและมีการรัฐประหารตนเองรวมไปถึงการใช้รัฐธรรมนูญนะครับฉบับจอมพลสฤษดิ์เพื่อปกครองประชาชน ประเทศไทยจะเดินหน้าไปอย่างไรนั้นเชิญติดตามชมกันได้ครับ
เมื่อพลเอกสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้บัญชาการทหารบกสามารถยึดอำนาจจากจอมพลป.พิบูลสงครามได้แล้วก็แต่งตั้งให้นายพจน์สารสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี สำหรับการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายพจน์สารสินนั้นภารกิจสำคัญคือการฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยในไทยตามความต้องการของสหรัฐอเมริกาที่ช่วยเหลือด้านงบประมาณแก่ไทยเสมอมา ดังนั้นในวันที่ 15 ธันวาคม 2501 นายพจน์จึงประกาศยุบสภาแล้วจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปเพื่อโชว์ความเป็นประชาธิปไตยให้สหรัฐเห็น การเลือกตั้งครั้งดังกล่าวมีพรรคการเมืองใหญ่2พรรคแข่งขันกันคือพรรคสหภูมิซึ่งสนับสนุนจอมพลสฤษดิ์โดยตรงกับพรรคประชาธิปัตย์ ผลปรากฏว่าพรรคสหภูมิชนะการเลือกตั้งด้วยจำนวนสสมากที่สุดคือ 45 คนจาก 160 คน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในสภา จอมพลสฤษดิ์จึงพยายามรวบรวมสสอิสระและสสจากพรรคเล็กพรรคน้อยมารวมตัวกันแล้วจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ชื่อพรรคชาติสังคมที่มีจอมพลสฤษดิ์เป็นหัวหน้าพรรค โดยสนับสนุนให้พลเอกถนอมกิติขจรเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะอยากจะแสดงให้สังคมเห็นว่าแม้จะได้อำนาจมาแล้วแต่ก็ไม่ยึดติดกอบกับมีปัญหาสุขภาพต้องไปรักษาตัวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนที่ต่อมาจะเลื่อนชั้นให้ทหารรุ่นน้องขยับเป็นพลเอกสายคุมกำลังในเวลาไม่นาน แต่แล้วรัฐบาลผสมของพลเอกถนอมก็ประสบปัญหาในการทำงานเนื่องจากลักษณะมุ้งเล็กมุ้งน้อยในพรรครัฐบาลจึงนำไปสู่การเมืองน้ำเน่าด้วยการต่อรองผลประโยชน์แลกกับการสนับสนุนรัฐบาลเป็นเหตุให้การบริหารงานราชการแผ่นดินภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีพลเอกถนอมเป็นไปด้วยความยากลำบากยิ่ง และจากการกดดันในสภาดังกล่าว นายกรัฐมนตรีพลเอกถนอม หรือที่มีการเรียกขานกันว่ารัฐบาลหุ่นเชิดของจอมพลสฤษดิ์ก็รายงานเรื่องให้จอมพลสฤษดิ์ซึ่งกำลังพักรักษาตัวหลังผ่าตัดม้ามอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้รับทราบ จนที่สุดจอมพลสฤษดิ์ก็ต้องเดินทางกลับเมืองไทยเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2501 และในเช้าวันต่อมาพลเอกถนอมก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากนั้นในเวลา 21 นาฬิกาจอมพลสฤษดิ์ประกาศยึดอำนาจอีกครั้งโดยอ้างถึงความมั่นคงของประเทศและภัยคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์ ในการรัฐประหารนั้นมีคำสั่งคณะปฏิวัติให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2495 ที่ใช้อยู่ในขณะนั้น พร้อมทั้งประกาศกฎอัยการศึกห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินกว่า 5 คน มีการจับกุมผู้ที่ต้องสงสัยว่าฝักใฝ่ลัทธิคอมมิวนิสต์ที่ประกอบด้วยนักเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามจำนวนมากนายศิลาวงศ์ศิลป์และนายสุภชัยศรีสติในข้อหาผีบุญ นายครองจันดาวงศ์และนายทองพันธ์สุทธิมาศ
การทำรัฐประหารแล้วให้คนอื่นขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องความเหนียมอายทางการเมืองระดับหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ต้องการ ให้นานาชาติ หรือเป็นจุดอ่อนให้กับ คนในประเทศโจมตีว่าทำเพื่ออำนาจของตัวเอง แต่จริงๆมันใช่อยู่แล้วอะ แต่ว่าจอมพลถนอมเนี่ยเนื่องจากว่าจอมพลถนอมไม่ได้เป็นผู้คุมอำนาจอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการบริหารราชการมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นแต่เราทำไปแล้วพักหนึ่งแล้วมันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการคือไม่ได้ดังใจมันไม่ work คือทหารนะเขาคงมีความรู้สึกว่า แหมประชาธิปไตยนี่มันไม่ได้ดังใจเลย มันสั่งไม่ได้สั่งสภาไม่ได้ก็คือรัฐประหารตัวเองเห็นไหมฮะ นั้นแต่แล้วจริงๆแล้ว การรัฐประหาร 2500 คนที่มีอำนาจจริงๆก็คือจอมพลสฤษดิ์นะ แต่ว่าก็ด้วยเหตุผลหลายๆประการนะก็ตัวเองยังไม่ขึ้น และพอจอมพลถนอมเป็นนายกก็ทำอย่างที่ต้องการอย่างที่จอมพลสฤษดิ์ต้องการ 100% ไม่ได้ มันติดขัดอะไรหลายๆอย่างก็คือต้องจัดการด้วยตัวเองจนได้จนแล้วจนรอด
เมื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญแล้วพลเอกสฤษดิ์ก็จัดการเขียนขึ้นมาใหม่เป็นฉบับชั่วคราวและมีลักษณะเหมือนคำสั่งของคณะปฏิวัติมากกว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ ต่อจากนั้นพลเอกสฤษดิ์ก็ได้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นอันประกอบด้วยสมาชิกที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจำนวน 240 คนโดยทำหน้าที่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการที่จอมพลสฤษดิ์จัดทำขึ้น
แล้วก็มาถึงยุค จอมพลสฤษดิ์ เมื่อปี 2501 อันนี้อาจารย์พอจำได้เพราะอาจารย์เข้ามาเรียนที่ธรรมศาสตร์แล้วเมื่อปี 2501 จอมพลสฤษดิ์ก็ปฏิวัติขึ้นมา บ้านเมืองก็อยู่ในยุคเผด็จการเลยเราจะมานั่งคุยเรื่องประชาธิปไตยกันแบบนี้ไม่ได้หรอก นะตอนนั้นไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวรแล้วมีรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการของจอมพลสฤษดิ์มีมาตรา 17 นะใช้อำนาจบริหารอำนาจตุลาการนะทุกอำนาจที่จะทำอะไรก็ได้ นะเอาคนไปยิงเป้าก็เอาไปทำได้ นั่นคือยุคของจอมพลสฤษดิ์
นอกจากนั้นสภาร่างรัฐธรรมนูญยังทำหน้าที่ในการคัดเลือกจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยได้รับพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2502 โดยมีคณะรัฐมนตรีเพียง 14 นายที่มีแต่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเท่านั้นซึ่งเท่ากับรวมศูนย์การใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีหรือจอมพลสฤษดิ์นั่นเอง สำหรับรัฐมนตรีที่สำคัญได้แก่พลเอกถนอมกิติขจรรองหัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพันเอกพิเศษถนัดคอมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลโทประภาสจารุเสถียรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นของพระบำราศนราดูรหรือหลงเวชชาชีวะ หลังจากนั้นจอมพลสฤษดิ์ก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการดังกล่าวปกครองประเทศไทยมาถึง 13 ปีโดยอ้างกับประชาชนเสมอว่ากำลังร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรที่เหมาะสมอยู่
หลังจากรัฐธรรมนูญของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับมีผลบังคับใช้บ้านเมืองก็เข้าสู่ยุคเผด็จการเต็มรูปแบบต่อเนื่องจากยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า1ใน34คนนะครับที่เซ็นรับรองรัฐธรรมนูญของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั้นนะครับ มีนายทหารคนหนึ่งที่ชื่อว่าพันเอกเปรมติลสุรานนท์ท่านผู้นี้นะครับเป็นรองผู้บัญชาการโรงเรียนยานเกราะ ของทหารบก สำหรับวันนี้ผมเอกวรัญญูอมรปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สมัยก่อนนะใครไปประเทศจีนเนี่ย นะจะไปในทางด้านการแสดงด้านศิลปะวัฒนธรรมกลับมาเนี่ย ถูกจับเข้าคุกเลย นะเช่น คุณทองใบทองเปาที่เรารู้จักเนี่ยก็ไปจีนแดงมานะกลับมาก็โดนจับใครไปจีนแดงนะโดนจับหมดนะใครมีหนังสือของเหมาเจ๋อตุงหรือหนังสืออะไรที่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์เนี่ยนะ ถูกตำรวจจับนะปรากฏว่ามีหนังสืออันนั้นเพื่อการศึกษานักวิชาการสฤษดิ์ก็เอาไปยิงเป้าได้ง่ายๆแรงมาก นะแรงมากในช่วงนั้น นะมีหนังสือเกี่ยวกับ เลนิน นะมีหนังสือเกี่ยวกับเหมาเนี่ยนะครับนะถูกยิงเป้าเลยได้เลย จีนเนี่ยเป็นประเทศต้องห้ามเลยและคุณดูสิประเทศจีนปัจจุบันนี้เป็นไง เห็นไหม เป็นยักษ์ใหญ่ในทางเศรษฐกิจ โอ้ไอ้นั่นเลยแรงมากเลยตอนนั้น เนี่ยครับ จอมพลสฤษดิ์นี่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติหรือเผด็จการที่เต็มรูปแบบ
ร่างพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฝากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดังโคมทองผ่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือนลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสถานยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ มิไหว ขอ เยาะเย้ยทุกข์ยากฝากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังรายศรัทธา ยื้อฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธา ยื้อฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จน ฟ้า